แล้วก็วันนี้มีข่าวดีฮะ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานโฆษกกกพวันนี้เปิดเผยดร.พูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์ ค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราถึงเมษายน
ค่ะ จะเหลือ สามจุดแปดแปด บาทต่อหน่วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ทางด้านของดร.พูนพัฒน์นะคะ ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วในการประชุมกกพ.ในการประชุมครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการพิจารณาข้อเสนอการปรับค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟนะคะ โดยอัตโนมัติก็คือค่า เอฟ ที ประจำเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
ก็บอกว่าจะไปเหลืออยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ บาทนะคะ เดิมเพื่อที่จะให้มีเงินคืนภาระต้นทุนคงค้างหรือว่าค่า เอ เอฟ ให้กับทางกฟผ.ค่ะ อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท กระทางกฟผ.เองก็เลยขอเสนอปรับลดอัตราค่าไฟให้เป็นหน่วยละ สามจุดแปดแปด บาท เพื่อสนองนโยบายในการลดภาระค่าครองชีพ
ครับ ปตท.ปรับแนวโน้มค่าก๊าซธรรมชาติลง
ค่ะ
กฟผ.ก็เลยเสนอปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าเป็นหน่วยละ สามจุดแปดแปด บาทสรุปก็คือช่วงเดือนมกราถึงเมษาหกเก้าก็คือปีหน้า
ค่ะ
สามเดือนแรกของปีหน้าค่าไฟฟ้าจะเหลือ สามจุดแปดแปด บาทต่อหน่วย
อืม
อ่าก็จะถูกลงนิดนึง
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือค่าไฟฟ้าอ่า